บรรยากาศงานบุญเดือน10หนหลังที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคึกคัก โดยเฉพาะที่วัดคลองแห วันนี้บรรยากาศงานบุญเดือน10หนหลังของพี่น้องชาวใต้ หรือที่เรียกกันว่าวันส่งเปรต ซึ่งตรงกับวันแรม 15 ค่ำเดือน 10 ในพื้นที่จังหวัดสงขลาเป็นไปอย่างคึกคัก โดยเฉพาะที่วัดคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาได้มีประชาชนทยอยเดินทางมาร่วมทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วกันอย่างเนืองแน่น โดยนำอาหารคาวหวาน ผลไม้ รวมทั้งขนมเดือน10ทั้งขนมเจาะหู ขนมลา ขนมพอง และขนมบ้า ร่วมตักบาตรและถวายเป็นภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ก่อนที่จะมีการสวดมนต์ไหว้พระ ฟังพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์พร้อมร่วมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ หลังเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์แล้วได้มีการตั้งร้านเปรตเพื่อเป็นสถานที่สำหรับวางข้าวสารอาหารแห้ง และขนมเดือน10ตามประเพณีแต่โบราณ เพื่อให้ชาวบ้านที่มาร่วมงานได้รำลึก และอธิษฐานขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้ทำในวันนี้แผ่ไปยังบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ก่อนที่จะมีการให้สัญญาณให้ผู้ร่วมงานร่วมกันชิมเปรตหรือแย่งอาหารที่นำมารวมกันไว้บนร้าน หรือเสาน้ำมัน ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้ได้ผลบุญมาก กิจกรรมดังกล่าวถือเป็นไฮไลท์ของงานบุญเดือน10ที่ผู้มาร่วมทำบุญต่างตั้งหน้าตั้งตารอชม พร้อมร่วมกิจกรรมกันอย่างสนุกสนานเป็นประจำทุกปี สุทธิดา พฤกุดม รายงาน